สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกผู้ติดตามไร่ภูสวรรค์ วันนี้นะครับจะพาชม บ่อหมักแก๊สชีวภาพเอาไว้ใช้ในครัวเรือนของที่ไร่นะครับ ที่เห็นอยู่นะครับเนี่ยข้างหน้าสามบ่อ เริ่มต้นจากบ่อแรกนะครับ บ่อที่หนึ่งเนี่ย เป็นบ่อเขาเรียกว่าอ่า บ่อเอามูลสัตว์มาทิ้งไว้ในบ่อนี้นะครับ พอทิ้งเสร็จนะครับแล้วเราก็ล้างมูลสัตว์เนี่ยผสมกับน้ำนะครับนี่ก๊อกน้ำนี่เปิดล้าง จากนั้นเนี่ยมูลสัตว์เนี่ยก็จะเข้ามาสู่บ่อที่สองนะครับ บ่อนี้นี่ทำหน้าที่หมักนะครับ ก็จะเกิดการหมักแล้วก็เกิดแก๊สอยู่ในบ่อนี้เลย จากนั้นนะครับ น้ำที่เหลือจากการหมักเนี่ยก็จะเข้ามาสู่บ่อนี้ เป็นบ่อที่สามเรียกว่าบ่อล้นนะครับ ในบ่อล้นเนี่ยเราก็จะมีการต่อท่อน้ำออกไปทีหนึ่ง น้ำในบ่อล้นนี่ก็จะกลาย เป็นน้ำหมักหรือว่าเป็นน้ำปุ๋ยให้กับพืชได้ ท่อตัวนี้เราก็จะต่อไปที่แปลงผักอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนแก๊สที่หมักในถังถังหมักตัวนี้นะครับ ก็เราก็จะต่อท่อลักษณะอย่างนี้นะครับ มาฝักเอาไว้ก่อน พอแก๊สได้ที่แล้วนะครับ ก็ สามารถที่จะเปิดใช้ได้ แต่ว่าในตอนนี้อยู่ในช่วงของการเริ่มสตาร์ทอัพระบบนะครับ ก็เลยยังไม่เกิดแก๊ส แล้ว มูลตั้งต้นหรือมูลที่เราจะทำให้เกิดแก๊สนะครับ เราก็จะใช้มูล ของพวกเป็ดพวกไก่ที่เราเลี้ยงในฟาร์มเนี่ยนะครับ นี่ อันนี้เป็นเล้าเป็ดนะครับ <laughs> กำลังน่ารักเลยนะครับ เวลาที่เป็ด เป็ดเขาถ่ายมูลออกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ในน้ำแล้วเวลาที่เราล้าง ล้างบ่อน้ำให้เขานะครับ จุดนี้นะครับก็จะมีท่อต่อเอาเพื่อนำมูลของเขาเนี่ยเอาไปที่ น้ำมันก็จะไหลมา <coughs> ที่บ่อทิ้งตัวนี้นะครับ อืม ก็จะกลายเป็นลักษณะของ การเติมมูลแบบ เติมทุกวัน เติมทุกวันมีทุกวันเติมสม่ำเสมอ แล้วก็ เป็นการบำบัดในเรื่องของมูลเหลือใช้ที่เราไม่ต้องการด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็จะลดในเรื่องของกลิ่นที่ตกค้างจากมูลที่เหลือใช้ของพวกสัตว์ที่เราเลี้ยงไอ้อย่างเป็ดอย่างไก่ที่เราจะเลี้ยงเลยนั้นนะครับ ทั้งหมดที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีประมาณสักห้าหกคูหานะครับ ก็จะกลายเป็นห้องเลี้ยงไก่ ห้องเลี้ยงไก่ทั้งหลายเนี่ยเราก็จะต่อท่อระบบน้ำ <coughs> ระบบรางระบายน้ำเหมือนกันนะครับ ตามแนวนี้มา แล้วเวลาเราล้างก็จะต่อท่อให้มันไปลงที่ ไอ้บ่อทิ้งตัวนั้นเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะของใช้มูลจากสิ่งที่เราเลี้ยงเอาไว้ในไร่ของเราเอง แล้วน้ำที่ผ่านการหมักอะไรต่างๆเนี่ยก็จะกลายเป็น น้ำหมักชีวภาพหรือน้ำหมักปุ๋ยนั่นเอง แล้วก็เราก็เอาไป รดน้ำต้นไม้ ได้ประโยชน์ สองสาม ต่อ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเพิ่งเริ่มต้นใส่มูลเข้าไปนะครับ ระบบก็เลย เอ่อ ยังใช้งานไม่ได้ ก็คิดว่าน่าจะต้องรออีกประมาณสัก สองสัปดาห์หรือหนึ่งสัปดาห์อะไรประมาณนี้ครับ ให้ถุงใบนี้นะครับที่ใส่เอาไว้เนี่ยให้มันโป่ง โป่งเองโดยอัตโนมัติ การที่มันโป่งก็หมายความว่ามีแก๊สเริ่มมีแรงดันพอที่จะ จ่ายเอาไปใช้ได้แล้ว เราก็จะคอยมาสังเกตจากถุงนี้ทุกวันนะครับ ถ้าถุงนี้บวมเมื่อไหร่ก็แสดงว่า เขาเรียกว่าแก๊สเป็นแล้วก็ใช้งานได้เลย เมื่อถึงเวลานั้นนะครับ เมื่อถึงเวลาที่ใช้งานได้แล้วก็ จะมาทำการสาธิตการจุดไฟให้ดูนะครับ จากนั้นเดี๋ยวจะพาไปชม การเจริญเติบโตงอกงามของผักที่ปลูกในแปลงเพอร์มาคัลเจอร์ที่ลงไว้เมื่อคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ วันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำมากเลยครับ <coughs> อันนี้อัปเดตนะครับ แปลงผักเพอร์มาคัลเจอร์นะครับ อ่า ด้านนี้ยัง ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ ด้านนี้เนี่ยยังไม่ไปถึงไหน ส่วนนี้เราก็จะมาดูผักของเรา เห็นยังครับ ผักสลัดก็มีครับ เห็นยังครับว่าเปอร์มาคัลเจอร์ทำให้ผักงามได้ขนาดไหน เห็นไหมครับ โหระพาครับ หว่านผักชีไว้ครับ สลัดคอส งามมากนะครับ มะเขือเทศก็ออกลูกแล้ว เห็นไหมครับ มะเขือเทศออกลูก เอาอันนี้เป็นส่วนต่อเติมนะครับ จะเห็นว่า ขยายไปตรงที่มีกระเบื้องสีแดงๆนะครับ เป็นส่วนต่อเติม จะให้ดูชัดๆนะครับว่าข้างล่างเนี่ยของแปลงผักนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ไม้ล้วนๆเลยนะครับ ข้างล่างที่ขุดไปเนี่ยจะมีแต่ไม้ทั้งนั้นเลย เป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนผิวผิวบนที่เราจะปลูกเราก็จะเอาวัสดุปลูกอะไรบางๆแค่นี้เอง งวดนี้เราจะเปลี่ยนจากพวกใบบงใบไม้อะไรพวกนี้นะครับ มาเป็นฟางเลย เพราะว่าฟางเนี่ยเวลาเกิดการหมักแล้วเนี่ยจะให้สารอาหารกับพืชได้ดีกว่า <coughs> เป็นยังไงครับ แปลงผักเพอร์มาคัลเจอร์ มีโปรเจกต์ทางด้านนู้น ฝั่งทางด้านนู้นอีกนะครับ แปลงลักษณะแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ บ่อปลา เห็นไหมครับ เสร็จแล้วหนึ่งบ่อนะครับ ตอนนี้ลงปลาไปแล้ว เป็นปลาทับทิมนะครับ บ่อนี้ขนาดกว้างหนึ่งเมตร ยาวสามเมตรนะครับ ลึกหกสิบเซน ตอนนี้ลงปลาทับทิมไป หนึ่งพันกับห้าสิบตัวนะครับ เนื่องจากว่าระบบนี้ ยังไม่สมบูรณ์ ถ้าเป็นระบบสมบูรณ์เนี่ยจะ ระบบนี้จะต้องผ่านระบบบำบัดน้ำเสีย หรือระบบอะควาโปนิกนะครับ โดยที่พอเมื่อระบบสมบูรณ์แล้วเนี่ย เราก็จะเป็น เลี้ยงปลาในระบบน้ำหมุนเวียน แล้วก็จะเติมน้ำครั้งเดียวจะไม่มีการเปลี่ยนน้ำอีกเลย ตลอดวงจรชีวิตของปลานะครับ ซึ่งถึงเวลานั้นเนี่ยก็จะทำให้ประหยัด ค่าน้ำที่เราจะต้องเปลี่ยนในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ในขณะเดียวกันนะครับ การเลี้ยงปลาด้วยระบบแบบนี้ การเลี้ยงในบ่อปูนกลางแจ้งก็จะมีประโยชน์อย่างหนึ่งตรงที่ว่าแสงแดด ได้ทำการฆ่าเชื้อโรคในน้ำให้ด้วย แต่เดี๋ยวปัญหาอื่นๆก็จะตามมาในเรื่องของอุณหภูมิน้ำความร้อนอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวรอสมบูรณ์แล้วก็จะเห็นว่ามีวิธีการแก้ไขป้องกันยังไง ตอนนี้เริ่มรูปร่างเพื่อ จะเป็นตัวนำทางเพื่อให้เกิดโปรเซสต่อไปของระบบนี้นะครับ ระบบ อะควาโปนิกนะครับ การปลูกผักร่วมกับเลี้ยงปลา โดยไม่ถ่ายน้ำ แล้วก็เป็นระบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะมาคอยดูกันต่อนะครับว่า ระบบอะควาโปนิก จะ มีประสิทธิภาพมากแค่ไหน นะครับ อ่าอันนี้อยู่ระหว่าง กำลังจะเตรียมฉาบนะครับ อีกสองบ่อ ทางด้านนี้ด้วยนะครับ ทางด้านนี้ก็กำลังจะเตรียมขุด แล้วคอยติดตามกันนะครับว่า แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมีอะไรคืบหน้าบ้าง เราจะใช้เทคโนโลยีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม